สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศยามเช้าๆมื้อนี้ครับพี่น้อง ลม เบิ่งพี่น้องเบิ่งสังเกตต้นไม้ ปูแบกกระสอบออกไปใส่อีกแล้ว <laughs> ตื่นเช้าขึ้นมาต้องกินกาแฟเด้ปู่ ตื่นเช้าขึ้นมากินกาแฟแล้วก็หาเวียกเฮ็ด เอ้า บักน้อยๆ บักน้อยๆอยู่นี่ล่ะบักใหญ่ๆไปไส พี่โดไปไหนล่ะดุกดิกอะดุกดิกดุกดิกพี่โดไปไหนหือ เบิ่งเพิ่น ยามเช้าๆจั่งซี้ต้องได้ออกเล่นครับ ยามเช้าๆบ่ทันมีแดด กับยามมื้อแลงแดดบด เราก็สิปล่อยเพิ่นออกมาเล่น แต่ว่าตอนเที่ยงเราก็สิให้เพิ่นเล่นอยู่แต่ เทิงเตียงนั่นล่ะ มื้อวาน ยามคืนนั่นยามค่ำนั่นนกเขามันออกมาฮ้อง แต่ว่ายามคืนมิดเลยเด้พี่น้องบ่มีเลย สงสัยเพิ่นออกมาแต่เว็นเพิ่นเพื่อที่สิไปไปเลาะทางอื่นนั่นนะ พากันไปเลาะทางใดดอก แล้วบัดนี้ยามคืนก็บ่เห็นมาครับ เงียบมิดซีรีเลย นั่นนั่นนั่น เดี๋ยวไปเอาแสมาถือต้องเอาแสมาถือไว้นำ กะซั้นบ่ย้าน บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง เสียงน้ำพุ เว้าถึงนะ ถ้าแม่นมี ไอ้พวกโฟมพวกหยังเราสิเฮ็ดเป็นน้ำน้ำตกก็ได้เดะนี่ เอาตั้งไว้ทางพู้น เปิดน้ำตัวนี้แล้วต่อขึ้นไปต่อขึ้นไปให้มัน ไอ้ขึ้นไปสูงสูงแล้วให้มันไหลลงมาเป็นชั้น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  เข้าท่า ความคิด ความคิดนี่ดีขนาดแต่ว่าบ่เฮ็ดจักเทื่อ มื้อวานก็หามีดอิโต้บ่พ้อ สิเฮ็ดคอก ไอ้บัว หามีดสิผ่าไม้ไผ่ก็บ่มี โอนไปยืนหยังอยู่ล่ะอยู่กลางทาง แล่นหนีอีกแล้ว บ่ช่วยกันทำมาหากินอีกแล้ว มาตาดุกดิกเนาะ นี่ต้องถือแสไว้ตลอดนี่ ต้องถือแสไว้ตลอดเด้ เว้ายาก ดื้อ สวัสดีเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์ครับพี่น้องเสาร์วันหยุดวันอาทิตย์มื้อนี้สำหรับ หลายๆคนก็หยุดงาน หลายๆคนก็เฮ็ด โอ ที เนาะครับเนาะ อย่างน้อยๆเราก็ยังมีงานเฮ็ดครับมีรายได้ ผู้ใดที่ บ่ได้ เฮ็ดงาน กับบริษัทกับโรงงานต่างๆแต่ว่าเป็นงาน ธุรกิจส่วนตัว ตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานน้อยครับพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็น มื้อใดเราตื่นแต่เช้ามาเราก็สิได้เวียกก่อนหมู่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้หลายอย่างกว่าเขาสิได้ตื่น สมัยแต่กี้ เรียนรามคำแหง มีอยู่ปีหนึ่งนี่ล่ะครับปีปีที่สองนี่ล่ะ กลับมาอยู่ราศีสไลมาเปิดร้านขายเสื้อผ้าซอยน้านาง โอ้ยตื่นตั้งแต่บ่ทันแจ้งพู้นแหล้วพี่น้องจัดร้านเตรียมร้านเปิดร้าน มาอยู่ราศีสไลปีหนึ่งส่ำกันกับดรอปเรียนไว้อะครับ จั่งค่อยได้กลับไปเรียนต่อรามคำแหง ร้านขายเสื้อผ้าก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าสตรีซั่นเดะบาดนี้ ลูกค้าก็มีแต่ผู้สาว โอ้ย คนขายก็เป็นผู้ชายบาดนี้ สมัยนั้นล่ะพี่น้อง สมัยมาเปิดร้านขายเสื้อผ้านั่นล่ะ รู้จักอ้ายเพิ่นอยู่ ราศีสไลหลายๆคน เพิ่นก็เปิดสถานีวิทยุเนาะ สถานีวิทยุประจำ อำเภอนั่นล่ะ เพิ่นก็ให้ไปเป็นดีเจบัดนี้ก็เลยได้ไปเป็นดีเจในคลื่นวิทยุเพิ่นอีก คนแฮ่งแต่เว้าบ่เป็นซ้ำบาดนี้ให้ไปเป็นดีเจ โอ้ย สมัยแต่กี้ใช้ชื่อดีเจเทนครับ ชื่อนี่โลดเลิศหรูขนาดเลยชื่อดีเจเทนว่าซั่น แต่ว่ามันมันมันขัดกับเจ้าของอย่างหนึ่งคือ เป็นรายการเพลงของเพลงสตริงครับ ซึ่งเพลงสตริงน่ะบ่เคยฟังเลย มาฟังก็ฟังแต่หมอลำจั่งซี้นะ ลูกทุ่งหมอลำเพื่อชีวิตพวกนี้ฟังอยู่ แต่ว่าไปจัดรายการเพลงสตริง ซึ่งเป็นช่วงช่วงค่ำครับ ช่วง หกโมงแลงไปฮอดทุ่มหนึ่ง หลังจากนั้นก็สิเป็นรายการใหญ่เพิ่น บ่าวโทนเว้าซื่อคือว่าไปจัดรายการคั่นเพิ่นนั่นล่ะชั่วโมงหนึ่ง ส่ำนั้นก็ยังมีแฟนคลับ เอฟ ซี คือเขาอยู่เด้อ ทุกมื้อนี้เขาคือสิหลงหมดแล้วล่ะ ดีเจเทนทางใดทางใดเขาสิว่าติ เพราะว่าก็มาด้นล่ะครับพี่น้อง เป็นสิบปีแล้วล่ะตั้งแต่จากหันมานะ โชคชะตาเนาะพี่น้องเนาะ ไปร้อยหม่องพันบ่อน สนามบินสุวรรณภูมิก็เคยเฮ็ดงานอยู่หั้น สำนักงานกฎหมาย ทนายความก็เคยเฮ็ด โรงงานนิสสัน ผู้รับเหมา โอ้ยเฮ็ดงานสมปีสมปุ๋ยครับพี่น้อง แต่ว่าผลสุดท้ายก็ได้มาอยู่บ้านล่ะครับ เพราะว่าความฝันคืออยากกลับมาอยู่บ้าน อยากมาอยู่กับครอบครัว อยากมาอยู่กับธรรมศาสตร์ ถือว่าความฝันก็ประสบความสำเร็จไปขั้นหนึ่ง ขั้นต่อไปก็คือเฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิแบบขยาย ฐานความฝันของเราให้มัน ยั่งยืนน่ะ ว่าซื่อคือว่าให้มันยั่งยืนน่ะ แลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวธรรมธรรมชาติ แลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวชมธรรมชาติ เฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิขยายฐานฐานความฝันของเราได้ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งค่อยสิ พัฒนาไปข้างหน้า ต้องใช้เวลาครับพี่น้อง อาจสิสองปีสามปีสี่ปี ห้าปีสิบปี แต่ว่ามันก็ต้องไปครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิงครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ